โอ้โห
ดูแพรวะ
หลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดเฮ้ย อะไรวะ หวานอยู่นะ ไม่อะไรหรอกกลัวเข้าไอ้นั่นอีก
นี่เราจะไป ทาง สนามชายหาดนะครับ ไปดูผลงานครับ
คลื่นแม่งโหด เออ คลื่นไม่สูงนะแต่ว่ามันเยอะคลื่นเยอะ โอ้โห อ๋อมีข้างล่างด้วย โอ้ย อะไรของมัน จะใส่เหยื่อให้ปลากิน ปากมันบาง ปากแทบฉีกอะกว่าจะขึ้น มาเล่น แคโรไลนาลิกนะครับ หนอนยางนากล้วย นี่ใช้เป็นคันตกหมึกกับรอกตกหมึก แต่ว่าเอเมอรัลดา ตกหมึกแต่เอามาตกปลา เคาะไปครับ ให้ดีเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วไม่แดกนะ <laughs> ไอตอนปิดกล้องนี่กัดใหญ่เลย เอ้ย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 โดน แล้ว ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กผสมกันนะครับ ต้องเล่นหวานๆน่ะเพราะว่าปากมันจะฉี่ มันต้องเคาะ มันต้องเคาะมาแล้ว ดูมันเล่น ยกมันเลย นี่แต่ตัวเล็กนะอุ้ยนี่ไม่เล็กนะโอ้ยตามมาโฉบ เป็นปลาหางเหลืองนะครับ ทอดแกงต้มอะไรกินได้หมด โดนแล้วครับท่านผู้ชม ดูมันดึง ไปตกไปเรื่อยๆ นะตัวเล็กๆมันเอาเว้ย ได้ไอตัวแบบเนี้ยเต็มแล้วเนี่ยเต็มถุงแล้วมั้ง เคาะครับเคาะครับท่านผู้ชมเคาะแบบนี้นะฮะ มาโดนอีกแล้วตัวเล็ก โอ้โหไซส์จ้อย แล้วดูเขาอยากมีส่วนร่วมใช่ไหมลงปุ๊บกินปั๊บเลย ทอดแหไหม แหฝรั่งทอดแห มีแต่ตัวเล็กเว้ย ได้อยู่ ไม่เหงาไม่เหงา แขก บ่อเลี้ยงกุ้ง
เหรอ ก็มีปลากระพงมีอะไรที่เองไปตกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เขาเลี้ยงดีไหมล่ะกุ้ง
เขาเลี้ยงขายนะ
ตาว่ามันได้ดีไหม
น่าจะเหมือนคนรับซื้อบางทีเขารับถูก
เหรอ
ไอ้พวกไปนั่งขายอะขายแพงแต่คนรับไปซื้ออะถูก
อืม
โอ้ยอะไรวะ หวานอยู่นะ ไม่อะไรหรอกกลัวเข้าไอ้นั่นอีก
ก็นะเก็บมันนะดูมันนะ
อุ้ย โบแน่เลยตัวนี้ กดไซโบ
ไม่โบแล้วแต่วิธี
จะเข้าไว้ปะเนี่ย ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ายังอยู่ข้างหน้า ปลาอะไรวะเนาะ ต้องล้างอย่างเดียวสู้ไม่ได้ สู้แล้วขาดแล้วก็ไม่ได้ขาดหรอกมันปากมันขาด
อยากปูป่ะ ฮะอยากปูป่ะ
สีขน โอ้ยหวานเจี๊ยบย่างฮ่า โอ้โห
ดูใครมาบ้าง
หลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะเฮ้ย
หันหน้ามาหันหน้ามา
แม่ นี่แหละสิ่งที่เราตามหา
งานเสือ
สวยสวยรูปสวยมาก ส่งรูปมาด้วย แล้วหางก็ขาดไปอีกแล้ว
คุ้ม
เอ้ยวิ่งจูดอ่ะ ถ้าสีขนเนี่ยแหละวิ่งจูดอย่างเงี้ย วิ่งแหลกอะเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยดู
อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ
สี
สีไล่กัดเหยื่อ
เฮ้ยโอ้โหถ้ามีเหยื่อปลอมนะแบบ jigging อ่ะ cast อ่ะ
เนี่ย
โอ้นะครับ
โอ้โหเสียดายไม่มีชุด
สีไล่เหยื่อครับผม
cast หูน่ะถ้ามีเหยื่อปลอมนะแบบชุด cast อ่ะ ชุดนี้ไม่ไหวอยู่แล้วตกหมึกพัง เอาไม่ได้อย่าไปเอามัน โดนแล้ว โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยโอ้ยใหญ่ ใหญ่อยู่เมื่อกี้ตัวเล็กเฮ้ยเกี่ยวท้องมา
มา
เกี่ยวท้องมันมา
เอา เอา
เฮ้ยอือหือ โอ้โหตัวติดเดียว หลุด
กินผิวน้ำเนี่ย
เออ โอ้ยหวานหวานไปหน่อย ไม่กล้าดึงแรงไงดึงแรงแล้วมันหลุดเพราะว่าปลามันปากบาง ตัวก็น้อยเดียว สงสัยต้องหยิบที่หนีบปลาแล้วมันดิ้นไงจับลำบาก